สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปั๊มโซล่าเซลล์ของ Handuro 1100 วัตต์นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสาย PV Link นะครับ อันนี้ซื้อเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ได้แถมนะครับ อันนี้ซื้อเพิ่มขึ้นมาอย่างละ3 เม็ด แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน บอกวิธีการต่อแผง แล้วก็ต่อสายเข้าตัวปั๊มนะครับ อันนี้คู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นใบเสร็จ ของทางร้านส่งมานะครับ ไปดูกล่องนี้ครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นหัว M44 นะครับ ตัวนี้ขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ก็ซื้อแถมมานะครับ ไม่ได้แถมมานะครับ ตัวนี้ ซื้อเพิ่มมาในคู่ละ 40 บาท อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่มาจากตัวปั๊มนะครับ เป็นข้อต่อหางไหลเกลียวนอกนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ใช้สายยางนะครับ ไม่ได้ใช้ท่อ อันนี้ก็ไปต่อกับหัวปั๊มได้เลยนะครับ ส่วนถุงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะ เป็นหัว M44 เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแถมมานะครับ แถมมาจากตัวของปั๊ม อันนี้ทางเราไม่ทราบนะครับ ว่ามีของแถมมา เราก็เลยซื้อเผื่อมาคู่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นท่อหดนะครับ ไว้สำหรับต่อสาย เวลาต่อเสร็จ ต่อสายเข้ากับ VCT นะครับ ใช้ท่อหดตัวใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นท่อหด ตัวเล็กนะครับ มีฟิวแถมมาให้ด้วยครับ เป็นฟิวที่ใส่กับ กล่องควบคุมตัวปั๊มนะครับ ก็จะมีหางปลานะครับ แล้วก็น็อต หกเหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเทป พันสาย 3M นะครับ อันนี้ก็เป็น เทปพันท่อ มีไขควงแถมมาให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยม1ตัว อันนี้ก็เป็นเทปการละลายนะครับ เวลาเราหย่อนลง บ่อน้ำ อันนี้ก็จะเป็นลูกลอยไฟฟ้านะครับ ลูกลอยไฟฟ้าเนี่ยไว้ต่อเฉพาะเวลาที่เราดันขึ้นแท้งน้ำสูงๆนะครับ ที่เรามองไม่เห็น เราก็จะสามารถใช้ตัว ลูกลอยไฟฟ้า สั่งตัด ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ปั๊มในการดูดลงสระ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้นะครับ นี้ก็จะมีตะขอ ไว้สำหรับเกี่ยว ตัวปั๊มเวลาหย่อนลงบ่อนะครับ เชือกนี้ก็ซื้อแยกมานะครับ ตัวนี้ 70 เมตร ซื้อมาที่ 350 บาท ตอนแรกจะซื้อ 50 เมตร ทางร้านบอกไม่มีครับ มีแต่ 70 เมตร กับ 100 เมตร ก็เลยเอาตัว 70 เมตร อันนี้ก็เป็นการกระแทกอย่างดีนะครับ ตัวนี้ ทางร้าน แพ็คของมาดีมากนะครับ ใส่ลูกยางกันกระแทกหลายชั้นเลย อันนี้ก็ซื้อเพิ่มมานะครับ ตัวนี้เป็นเซิร์ช กันฟ้าผ่า 1,000 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ DC 32 แอมป์นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อมา ประมาณ 300 อันนี้ก็จะประมาณ 300 เซิร์ชก็ประมาณ 300 เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ได้แถมนะครับ ตัวนี้ซื้อแยกมา ซื้อแยกมาก็จะมี สาย PV Link นะครับ แล้วก็ เชือก หย่อนบ่อ เชือกหย่อนปั๊มลงบ่อนะครับ 3อย่างนะครับที่ซื้อแยกมา อ๋อแล้วก็จะมี M4 4 นะครับตัวแจ็คมี4อย่างครับที่ซื้อแยกมา เดี๋ยวไปดูตัวกล่อง control กันเลยครับ อันนี้ก็แพ็คอย่างดีแล้วครับ การกระแทก2-3ชั้นเลยครับเนี่ย นี่นะครับหน้าตาของกล่องควบคุม ของ Handuro 1100 วัตต์นะครับ ก็จะมี on off นะครับ นี่มีสวิตช์ ไว้สำหรับกดดู การทำงานของปั๊มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับรอบ ปรับลงปรับขึ้นนะครับ ตัวนี้ปรับรอบส่วนมากถ้าปรับรอบจัดๆเยอะๆนะครับเขาจะใช้ในกรณีที่ ต้องการ pressure เยอะๆเวลาดันขึ้นแทงน้ำนะครับถ้าเราปรับรอบน้อยมันก็จะไม่สามารถที่จะ ดันขึ้นแทงน้ำสูงๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตตัวนี้เซต ไม่แนะนำให้ไปทำอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเซตพารามิเตอร์ข้างใน ทางร้านจะไม่รับประกันเลยนะครับ ปุ่มเซต ไม่ต้องไปแตะต้องมันนะครับ เราใช้แค่ปุ่ม สวิตช์ตัวนี้ แล้วก็ปุ่มกดรอบ สูงต่ำนะครับแล้วก็เปิดปิดแค่นั้นพอนะครับ อันนี้เราก็จะไป ดูภายในนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในกล่องนะครับ อันนี้ก็จะ มี terminal นะครับ terminal สำหรับใส่ 2ตัวแรกก็จะเป็น terminal ที่มา จากแผงโซล่าเซลล์นะครับ ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็3 4 5นี่เป็น UVW นะครับ เป็นสายที่ออกไปหาปั๊มโซล่าเซลล์ ที่เหลือก็จะเป็น COM แล้วก็ ต่อ สวิตช์ลูกลอยนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องต่อนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรครับในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปั๊มกันเลยนะครับ ตัวปั๊มหนักมากนะครับ ตัวใหญ่เลยครับ ให้กันดูชัดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊ม 1,100 วัตต์นะครับ DC ดูลึกที่ 84 เมตรนะครับ 4,000 รอบ 60 ถึง 200 โวลต์นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเอาไปติดตั้ง ที่สุรินทร์นะครับ เป็นบ่อขนาด 5 นิ้ว ลึก 50 เมตรนะครับ อันนี้ ที่ช่างได้เลือกใช้ ตัวดูดลึก 84 เมตรนะครับ ก็เพื่อไว้อนาคตเวลา บ่อบาดาลน้ำหมดนะครับ ตัว 58 เมตรก็มีนะครับ ราคาก็จะถูกลงก่อน ก็ถูกลงก็ ไม่เกินหลักพันนะครับ ก็เลยเลือก 84 เมตรเผื่ออนาคตด้วย ก็จะไป หย่อนอยู่ที่ 38 เมตรนะครับ ก็จะได้น้ำประมาณ 67 ลิตร ต่อนาที อันนี้รับประกันปีหนึ่งนะครับ ตัวชุดนี้ ชุดปั๊มนี่ผมซื้อมา ไม่รวม อุปกรณ์ที่ซื้อแยกนะครับ ตัวนี้ซื้อมา ชุดปั๊ม 10,000 บาทนะครับ ตัวชุดปั๊มอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีกล่อง มี terminal พวกหางปลา แล้วก็สาย แล้วก็หัว M44 นะครับ แล้วก็หางไหลต่อบนนี้นะครับนะ ตัวนี้หางไหลที่เราใช้กัน ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับตัวนี้ ส่วนมากก็จะเป็นต่อไปก็เป็นท่อ แล้วก็หย่อนลงบ่อ ตัวนี้กำหนดติดตั้งให้ลูกค้าอาทิตย์หน้านะครับ แต่พอดีมาเจอโควิด ต้องดูสถานการณ์อีกทีนึง ว่าจะไปได้ตอนไหนนะครับ อันนี้เป็นซื้อประกอบเองนะครับ จะมีชุด ที่ประกอบสำเร็จนะครับสำหรับ คนที่ไม่มีความรู้ก็แนะนำให้ซื้อแบบสำเร็จนะครับ สำเร็จเขาจะต่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีแผงมีอะไร เราก็สามารถที่จะไป เสียบแล้วก็ทำโครงสร้าง แล้วก็หย่อน บ่อลง หย่อนปั๊มลงบ่อ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าใส่ใจนิดนึง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเดี๋ยววันนี้ก็จะ ประกอบลง ตู้ control ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาเมื่อวาน นี่เป็นตู้เบอร์2นะครับ ก็จะเอาตัวกล่องนะครับ ควบคุม แล้วก็ตัวเบรกเกอร์ DC แล้วก็เสิร์ฟกันฟ้า ลงมาในตู้นี้นะครับ เดี๋ยวลงเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับวิธีการต่อว่าเราต่อยังไง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยว ประกอบตู้เสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่อีกที สวัสดีครับ